ถล่มน็อกครับเพื่อนๆครับ โอเคอ่ะโอเค อ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ ก็เปิดมาตอนแรกนี่ก็ยกหนึ่งเท่านั้นนะ ใส่กันซ้ายใส่กันขวาใส่กันหน้าใส่กันหลังครับ หลังจากนั้นก็นอนครับของออกงอกเลยครับ Wi-Fi เคลื่อนที่ปะไวชิป <laughs> เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าตัวดูนะครับ มีพก hotspot อะไรติดตัวมาหรือเปล่าหรือว่าใช้เน็ตแบบมือถือเดี๋ยว น้องชายพี่ขอ สัมภาษณ์หน่อย มีคนบอกเราว่าเฮ้ย Wi-Fi เคลื่อนที่หรือเปล่าเร็วชิปหาเร็วชิปเลยเขาบอกงี้
ครับผม
มันเป็นยังไงตั้งตัวมาอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ลูกพี่บอกให้สั่งจัดการก็เลยจัดการครับ
โอ้โห คือบอกว่าไม่ต้องดูเชิงแล้ว
ครับผม
ใส่ไปเลย
ครับ
ก็จัดไปเลย
มันมันเขาโดนเราก่อนด้วยนะครับลูกพี่บอกเลยชี้จัดการก็จัดการเลยครับ
อ๋อนี่ขนาดยกหนึ่งนะ โอ้โห
ต่อยตามใบสั่งครับ
ตามใบสั่งเลยจริงๆเราหวังน็อกอยู่แล้วเพราะจริงๆก็หลายคนก็เชื่อเราเป็นมวยสไตล์นี้อยู่แล้วอ่ะ
ครับผมก็ว่าจะให้ถึงยกสามอะไรก่อนครับ
อ่า ยกสามค่อยเล่นค่อยรอดูก่อนว่าเขาจะมาไม้ไหนแต่ว่า
ใช่ครับรอดูก่อนครับเขาเปิดหน้าเกินก็เลยโดนครับ
พอเขาหลวมปุ๊บลูกพี่ก็ชี้เลยเอาให้มันจบยกนี้ไปเถอะ อ่าไม่ต้องแต่งตรงแต่งตัวกันแล้วบนล็อกอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับบางทีเขาจะบอกงี้นะนักมวยออกอาวุธไปแล้วบนล็อกนี่ยังไม่ได้ออกอาวุธกันเลย
ครับผม
นะครับโอเคฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ครับ
ว่าไงบ้าง
ไฟนี้ผมทำเต็มที่นะครับ ไฟหน้าจะตั้งใจให้ดีกว่านี้ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีเป็นคนจังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ชาวอุบลบอกอีสานหน่อยป่ะครับ
ก็ได้ครับ
เอาฝากพี่น้องอีสานเขาเนี่ย
อ่ากะมือนี้กะเฮ็ด สุดยอดแล้วครับกะชนะมากะสิเอาเสชนะนี่ไปฝากพี่น้องชาวอุบลด้วยครับ
เป็นความสุขให้พี่น้องชาวอุบลครับขอบคุณมากครับ
ไปงัดท้องไป
ก็
ก็จะสลึมสลืออยู่ตั้งนาน
ยังมึนๆอยู่
อ่ะฟื้นละเดี๋ยวฟื้นละ กินมึนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย อ่ะสลัดต่อดิสลัดต่อ แล้วแข็งนะแข็ง อ่ะทดสอบการน้ำแข็ง กันเลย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 
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวได้ไหม
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเดี๋ยวสำลักเคี้ยวเลย
เคี้ยวได้ไหม
เคี้ยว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 
โอ้โหยังไม่ยังยังไม่ได้
กันเลยกันเลย
นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะเพื่อนๆนะ ไม่มีใครอยากแพ้ครับ ต่างฝ่ายต่างก็หวังมาแจ้งเกิดกันทั้งคู่แล้วครับแต่ว่ามันเกมเร็วอะเนาะทางหนึ่งนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
มาก็ต่อยกันแล้วเขาต้องมา
อ่า
ไปไปห้องไปไป ไปจะมันรู้ไป
โอเคครับเพื่อนๆครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
ไปขึ้นแล้วไปไป